สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้เงียบหายไปนะครับก็ นะครับ ได้มาทำบุญ นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อนะครับ ท่านได้เสียชีวิตไป วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ นำ อัฐิของท่านนะครับ มาไว้ที่วัดนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับก็ ลูกหลาน ได้มาทำพิธีนะครับ คุณพ่อชื่นสมสุขซึ่งเป็นพ่อของผมเองนะครับ เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ผมก็ได้ ศึก จาก การบวชหน้าไฟนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ได้มา เอาอัฐิคุณพ่อนะครับ มาไว้ที่วัดนะครับ มาฟังพระ เทศน์นะครับ ฟังธรรม นะครับ มาอยู่กับวัดกับวาแล้วนะครับ ก็ ขอส่งวิญญาณของท่านไปสู่สุคติสู่ สวรรค์วิมานชั้นฟ้านะครับ ที่วัดป่าศาลาธรรมาราราม กำลังทำพิธีนะครับให้
นี่แป้งในกระเป๋าได้นี่
ให้มาจ้างคุย เฮ้ย โอ้บ้านกระหม่อมกันนี่มาโม่จะบอก
เออ
โอ้กระหม่อมปลาเฮ้ย
เด้อเจียบหน่อย ชัดเจนนะชัดเจนนี่ลืมนะเนี่ยเด้อนี่ก็ถ่ายยูทูบฟัง
จำ
จุกเลย
ไอ้ยัวยศนี่เคยให้บักก็ชาเต้
เอ้ โอ้โตกันแล้ว
เอา เอา เอาเส้นติด ครับน่าอย่างนั้นเอา เออ เออนี่ นี่ก็ บ้านมาอยู่ได้มาอยู่บ้านใหม่ เออนี่แหละบ้านของท่าน นี่บ้านใหม่บ้านใหม่ ให้มาอยู่ ฟังพระสวดพระเทศน์
อ่า ตาเกียรติมุกจิตลายรันพระเลยนี่
โอ้ยส้มส้มตันนา
เป็นวัดป่านะครับในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บ้านเรานะครับบ้านศาลา
อ่าไปตัวลูกมา មកត្រោះបានតែបែបបុតនោះហើយ ទៀវទៅយកមកមួយណោះគ្នាដល់ឡើងអូពីហើយណោះ
วุ่นวายจัง เตียมาขาดไปเลยจะรื้อพร้อมจะ
នៅមួយអាយុហើយ នៅមួយអាយុជាតិ
อ่ะ ก็เรียนเรียนเลยเต้ายังไง ไปเนื้อผมช้ำเนาะปรับนะ ผมเว้ยปรับผมช้ำไม่ได้ไปกินนะ
จะถ่ายทางนอนได้ นี่นะครับสำหรับญาติพี่น้องนะครับ
อ๋อพรมเนี่ยให้กราบลูกไปดาวพรมเนี่ยมากราบ พระมหาจลุกาทิปติสหัมปติจัตอัญชลีอันทิวรังอายาจตาสานทิทะตตาพระจักจาติกาเตเสธรรมานุกัมปิมังปะจังกาสรปนังกะโรมิกนะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา โสกายเวทนายสัมปโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมา เวปากธรรมาเวปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา โอปาดินุปาดานิยธรรมาอนุปาดินุปาดานิยธรรมาอนุปาทินานุปาดานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกาสวิจารธรรมาวิตกาวิจารมัตตธรรมาอวิตกาวิจารธรรมา ปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา ดาสเนนะปะหะตปะธัมมาภาวนายปะหะตปะธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหะตปะธัมมา ดาสเนนะปะหะตปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะหะตปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหะตปะเหตุกาธัมมา อาจายคามิโนธัมมาปัจจยคามิโนธัมมาเนวจายคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมา เสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ปาริตารมณาธัมมามหากตารมณาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมา
เตียง นี่ก็ อาวะเตียงนะ
หีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา มิจตานิยตาธัมมาสมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มังคารมนาธัมมามังคเหตุกาธัมมามังคติปาติโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาลิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมา
อาทิตารัมมนาธัมมา
อนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมา อาจตาธัมมาปะหิตาธัมมาอาจตาปะหิตาธัมมา อาจตารมนาธัมมาปะหิตารมนาธัมมาอาจตาปะหิตารมนาธัมมา สานิทัสสนาสาปฏิกาธัมมาอานิทัสสนาสาปฏิกาธัมมาอานิทัสสนาปฏิกาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สังหจตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย
นิสยปัจจโย โอปนิ
สยปัจจโย ปุเรจตปัจจโย ปัจจจตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กามปัจจโย เวปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อาวิคตปัจจโย
สาธุ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวา
นิโรชันติเตสังวูปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเหตสังสโย
นี่ ว่าที่ไอ้บอกน้องก็ มันเป็นมามันเป็นองค์จารย์ท่าน
นี่
นะ
นี่นาอาณา นานา
บุญถวายอนุกถวาย ค่าช่อง ค่าช่อง
อันนั้น เห็นเลขทุกคนเลย
อันนี้ถวาย อันนี้ อันนี้ค่าอุปกรณ์
ตักมาลองไว้กับบ้านตักมาไหม เออตักมาลองกันเลยนะ
ลูกเจ๊อ่านทู่ต่อถูก
เนี่ยถืออ้อยนี่
แม่นะกูเจ้านาทาเดลบันอบเจ้าอบตาอบใหญ่ ก็ อ้อยลูกมัวโอ้อ้อยลูกที่ดูเลย
น้ำมนต์ให้แต่ที่ไป ออกศพออกอะไรไม่ใช่คนขับรถพอตอนพ่อจะเจออ่านี่นะก็เลยพาไปโรงพยาบาลมีเขาเราไปช่วย
อันนี้ร้านเนี่ย
ทีนี้คนขับรถคนขับรถ ครับลูกน้องลูกน้องนั่นครับทีนี้ก็เลยให้ ไปหลวงพ่อขอบาลให้หน่อยหรือว่าพรมน้ำมนต์ให้นั้น
อืม เป็น
เดี๋ยวมาที่ ที่ว่าอยู่อย่างนี้ก็ให้สบาย
เออ อาสุ
ผัดจะเขมิ้นเว้ย เลี้ยว
โอเสให้แล้ว
อย่าไปคิดหลายตอนนี้ก็ทำพิธีแล้วก็ให้มันนี่
ให้สบาย
ถ้าเป็นบุญเป็นบุญนี่ที่ได้เนี่ย ขนาด
มาซอยเรือ
อ่าได้ซอยเหลือ
ได้บุญเยอะตัว
ได้ได้บุญเยอะได้บุญเยอะ ครับ ได้บุญใหญ่
อยู่วัดไสนี่อยู่ที่ไหนนี่
เอาห้อยห้อย
บน บนบ่
ครับบน
บนราชธานี
ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้นะครับ ตอนนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในงาน ได้ไปทำงานต่อไปนะครับ
มีมีแต่เจ้านี้ก็รีบไป ไปเลย
ครับ
เตรียมกรวดน้ำเด้อว่ะ เตรียมกรวดน้ำรับพร
โอ้เนาะ
ปริโปเรนติสาคารังเอวะเมวะ ตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัมเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะ โสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏ
ทำพิธีทางศาสนาก่อนนะครับ
สุขัง พลัง
อ่ากราบเรียนเรียนมาเลย อ่าตอนโตก็กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอีกรอบหนึ่งเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภ
วันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อ่าแล้วก็ สมเลียบางปูนตุกเตียตุก
บาทโอ้ตาจารโยเวกเฮงเจริญโอย เดินทางปลอดภัย
อืม อืม
เมียน บอกตลอดเลย ดีนะนี่นะบางทีลูกลูกหลานนี่มีมีสองคนนี่ ลูกหลานลูก
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกัน
อ่าลึกแล้วเอา
สวัสดีค่ะน้องปิน น้องป้ายนะครับ ที่นี่ก็จะ เป็นการเอาอัฐินะครับขึ้น บ้านใหม่ของ พ่อนะครับคุณพ่อ
เนี่ยแค่นี้กินอ่ะ ตัวเจียนกระเตียนก็ได้ตัวเราแต่กว่าแหละไอ้ ลุดล่างลุด
ก็จะได้
ผู้ชมยังลื่นเลย
อยู่ บ้านใหม่แล้ว
เจ้าบอกพูดพักสิคลาตัว เอาบอกพูดเรื่องแก้ตัว ไอ้ได้นึกบ้านขาย เดี๋ยวหนุ่มมุ้ย แต่เราลูกหลานอ๋อเอาดอกปูนอยู่อันนี้ตี เพื่อเด็กก็มุจาน
ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน
เอาเนาะ
บุญนะครับได้ มาอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับสำหรับคุณพ่อนะครับก็อยู่ในวัดในวาต่อไปนะครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามชมนะครับก็ ที่ได้ เงียบไปนะครับหลายวันก็ ซึ่งมาในงาน พิธี งานบุญ นะครับ คุณพ่อได้เสียนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ ก็ทำการประชุมเพลิงเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ พาอัฐิพ่อนะครับ มาไว้ที่วัดนะครับ ได้มา บรรจุอัฐิไว้นะครับ ที่วัด อยู่ที่วัดต่อไป ขอบคุณ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ เดี๋ยวพบกันที่หน้างานนะครับ ต่อไป ขอบคุณ สวัสดีครับ